คนที่อ้าปากได้กว้างที่สุดในโลกเนี่ยเขาจะเป็นใครกันนะแล้วน้ำลายของคนเราล่ะมันเกิดมาได้ยังไงและมันมีประโยชน์ยังไงส่วนแหวนเพชรที่มันเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยมันจะเม็ดขนาดไหนกันเชียวนะแล้วทำไมญี่ปุ่นถึงต้องเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองด้วยนะป้าเดี๋ยวผมจะมาหาคำตอบมาแล้วให้ฟังกันดีฟ้า ขอกลับมาเลยนะครับกับช่องคนเหงา Aricano ของเจมส์ Aricano นะจ๊ะ กลับมาเลยนะวันนี้ กับรายการเดียวรายการเดิมนะครับผมก็คือรายการมันเป็นยังไง รายการที่จะมาค้นหาทุกๆอย่างที่คุณอยากรู้นะฮะมันเป็นยังไงกันแน่นะจ๊ะ ส่วนใครนะครับผมที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ให้ผมเนี่ยก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะส่วนใครที่มีคำถามอะไรอยากถามก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาหาให้แต่ว่ารอนานหน่อยนะจ๊ะใจเย็นๆนะจ๊ะ ไปช้าๆลีลาไปเรื่องแรกของวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องแรกของวันนี้ นะฮะมีบุคคลขี้สงสัยคนแรกเนี่ยเขาได้ถามมาว่าคนที่อ้าปากได้กว้างที่สุดในโลกครับพี่ชายอ่าได้เลยนะครับผมคนที่อ้าปากได้กว้างที่สุดในโลกใช่ไหมฮะจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับผมคนที่อ้าปากได้กว้างที่สุดในโลกที่ Guinness World Record ได้บันทึกไว้นะฮะก็คือคุณไอแซคจอห์นสันซึ่งเป็นชายชาวอเมริกาเนี่ยแหละฮะซึ่งเขาคนนี้เนี่ยนะครับผมได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่สามารถอ้าปากได้กว้างที่สุดในโลกเว้ยเออแบบอ้า อย่างเงี้ย <laughs> โดยเขาเนี่ยนะครับผมสามารถอ้าปากได้กว้างมากถึง สิบจุดหนึ่งเจ็ดห้า เซนติเมตรอะ สิบเซนแบบโอ้อ่าสิบเซนอะโคตรกว้างอะซึ่งสถิตินี้เนี่ยนะฮะได้จดบันทึกไว้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับผมโอ้ยสิบเซนโคตรกว้างอะเออแล้วผมไปเจออีกอย่างหนึ่งมาเว้ยก็คือคนที่มีปากกว้างที่สุดในโลกเว้ยที่ Guinness World Record ได้จดบันทึกไว้อะนะคือแบบว่าไม่ใช่แค่อ้าปากแล้วฮะทั้งปากเขาเนี่ยกว้างที่สุดในโลกเว้ยก็คือคุณฟรานซิสโกโดมิงโกโจควิม นะฮะซึ่งเป็นชายชาวอิตาลีนะครับผมโดยความกว้างของปากเขาเนี่ยนะครับผมกว้างมากถึง สิบเจ็ด เซนติเมตรอะเออโอ้โห สิบเจ็ด เซน แม่งเนี่ยแบบความความกว้างนะคือแบบแบบประมาณเนี่ยสิบเจ็ดเซนนะปากเขาอะเออแบบ อ่าสิบเจ็ดเซนซึ่งสถิตินี้เนี่ยนะฮะ Guinness World Record ได้จดบันทึกไว้ในวันที่ สิบ มีนาปี สองพันสิบ นะครับผมใครที่คิดว่ามีปากที่กว้างกว่านี้หรือว่าใครที่คิดว่าสามารถอ้าปากได้กว้างกว่านี้นะฮะก็ลองไปท้าทายเขาได้นะเว้ยเออเผื่อได้แต่ว่าจะเป็นแบบติด Guinness World Record กับเขาบ้างเท่นะเว้ยติด Guinness World Record อะที่สุดของโลกอะไม่ธรรมดานะเว้ยเออก่อนนั้นเลยนะครับผมสำหรับคนที่อ้าปากได้กว้างที่สุดในโลกและก็คนที่มีปากที่กว้างที่สุดในโลกนะจ๊ะไปเรื่องต่อไปกันเลยดีฟ้า เรื่องต่อมานะจ๊ะมีบุคคลขี้สงสัยคนที่สองของนี้เนี่ยนะครับผมเขาได้ถามมาว่าพี่ครับน้ำลายทำมาจากอะไรอ่าน้ำลายทำมาจากอะไรเหรอฮะน้ำลายมันก็ทำมาจากน้ำในร่างกายของเราเนี่ยแหละครับผมเออซึ่งน้ำในร่างกายของเราเนี่ยมันก็มาจากอาหารที่เรากินเข้าไปแหละฮะพวกแบบน้ำอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบเนื้อสัตว์ผักหรือแม้แต่ข้าวเนี่ยมันก็มีส่วนผสมของน้ำทั้งหมดเลยเว้ยเออซึ่งร่างกายของเราเนี่ยมันก็ได้น้ำมาจากตรงนั้นแล้วน้ำลายนี่นะครับผมมันก็หลั่งออกมาจากต่อมน้ำลายเว้ยที่อยู่ในบริเวณปากอะนะเอองั้นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันอ่ะนี่แหละก็คือจุดเหลืองๆนะเป็นต่อมน้ำลายเว้ยเออในบริเวณปากของเราซึ่งส่วนประกอบของน้ำลายของเราเนี่ยนะครับผมมันก็มีส่วนผสมก็คือน้ำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เว้ยส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือพวกเมือกอิเล็กโทรไลต์แล้วก็เอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยแป้งนะแล้วก็สารต่อต้านแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยและธาตุต่างๆพวกแบบโซเดียมโพแทสเซียมคลอไรด์ฟอสเฟตคาร์บอเนตอะไรอย่างเงี้ย blah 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 มันก็มีอีกเยอะแยะแล้วน้ำลายของเราเนี่ยนะครับผมมันก็มีประโยชน์สุดๆเลยนะเว้ยเออก็คือเจ้าน้ำลายเนี่ยนะครับผมมันจะช่วยหล่อลื่นอ่ะภายในปากของเราเว้ยถ้าปากของเราเนี่ยนะครับผมไม่มีน้ำลายนะภายในปากของเราเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีอย่างรุนแรงเว้ยมันอาจจะทำให้ปากของเราเนี่ยเป็นแผลได้นะเว้ยเออแล้วก็น้ำลายเนี่ยครับผมมันก็ช่วยในการย่อยอาหารข้างต้นของร่างกายของเราเนี่ยนะเว้ยสังเกตง่ายๆคือเวลาเราเคี้ยวข้าวนะแบบว่าข้าวเปล่าๆอ่ะเราจะรู้สึกแบบว่ามันจะหวานๆใช่ไหมล่ะเออนั่นแหละก็คือแป้งอ่ะมันโดนการย่อยเว้ยกลายเป็นน้ำตาลเว้ยเออมันเลยรู้สึกหวานๆแล้วก็น้ำลายเนี่ยครับผมมันก็ช่วยในการชะละล้างแบคทีเรียชะละล้างแบบว่าเศษอาหารนะตามฟันตามปากแหละฮะไม่ให้มันติดอยู่ตามซอกฟันอะไรเงี้ยแล้วน้ำลายเนี่ยมันก็มีประโยชน์อีกมากมายเลยนะเว้ยเออแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันมีประโยชน์สำหรับตัวเราเองคนเดียวนะเว้ยหมายถึงน้ำลายของเราเนี่ยมันมีประโยชน์เฉพาะเราแค่คนเดียวนะเว้ยเพราะว่าน้ำลายเนี่ยนะครับผมของคนอื่นนะที่ไม่ใช่ของตัวเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลยนะเว้ยเออเพราะว่ามันเนี่ยเป็นแหล่งแพร่เชื้อไวรัสได้ดีมากๆเลยนะเว้ยไอ้เจ้าน้ำลายเนี่ยไม่ใช่แบบผมบอกน้ำลายดีไปถุยใส่คนอื่นไปทั่วอย่างนี้ก็ไม่ใช่เออ มันดีสำหรับของตัวเราเองเออน้ำลายของใครของมันนะฮะน้ำลายเนี่ยเก็บไว้ใช้กับเราคนเดียวก็พอนะครับผมก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมสำหรับน้ำลายมาจากไหนและก็ประโยชน์ของน้ำลายนะจ๊ะไปเรื่องต่อไปกันเลยดีฟ้า เรื่องต่อมาอีกแล้วนะจ๊ะมีบุคคลขี้สงสัยคนที่สามของนี้เนี่ยนะฮะเขาได้ถามมาว่าแหวนเพชรที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับอ่าแหวนเพชรที่มีเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมฮะเท่าที่ผมไปหาข้อมูลเจอมานะครับผมมันก็มีเว้ยแหวนที่แบบว่ามีเพชรเม็ดใหญ่ๆอ่ะแต่ว่ามันก็เป็นของปลอมซะส่วนใหญ่อะนะเออซึ่งจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะแหวนเพชรที่มีเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะแล้วก็เป็นของแท้เนี่ยก็คือแหวน Spirit of d i g i Sokono Diamond ซึ่งเป็นแหวนเพชรที่มีเพชรสีดำนะครับผมเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกเว้ยเอ อเท่าที่เคยมีมาเลยอะก็เพราะว่าเพราะว่าเวลาที่คนเราเนี่ยนะครับผมไปขุดเจอเพชรเม็ดใหญ่ๆนะที่แบบว่ายังไม่เจียระไนเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะไม่เอามาทำเป็นแหวนกันเว้ยเพราะว่าคิดสภาพถ้าเราใส่แหวนนะที่มีเพชรเม็ดใหญ่ๆเป้งๆอ่ะมันก็จะหนักนิ้วใช่ไหมล่ะแล้วก็เสี่ยงต่อการถูกปล้นอ่ะเพราะว่ามันมีมูลค่าที่สูงมากๆเลยนะเว้ยเพชรเม็ดใหญ่ๆอ่ะเขาเลยไม่นิยมมาทำเป็นแหวนเพชรกันเว้ยเพชรเม็ดใหญ่ๆอ่ะนะเออส่วนใหญ่อ่ะเขาเจียระไนมาตั้งโชว์แหละฮะเพชรเม็ดใหญ่ๆอ่ะซึ่งเจ้าแหวนวงนี้เนี่ยนะครับผมไอ้ตรงเพชรตรงกลางเม็ดดำของมันเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยสิบสองจุดสองสี่ กะรัตอ่ะโหสามร้อยกว่ากะรัตเออซึ่งเจ้าเพชรเม็ดดำเม็ดนี้เนี่ยนะครับผมก่อนเจียระไนเนี่ยมันมีน้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดกะรัตนะเออแต่พอนำมาเจียระไนแล้วเนี่ยมันก็เหลือเพียงแค่สามร้อยกว่ากะรัตเท่านั้นเว้ยซึ่งเพชรที่มันเจียระไนแล้วเนี่ยมันก็จะแพงกว่าเพชรที่ยังไม่เจียระไนแหละฮะเออก็น่าก็น่าจะรู้ๆกันนะแล้วบริเวณตัวแหวนนะครับผมเนี่ยตัวแหวนเนี่ยมันทำมาจากทองคำขาวเว้ยและฝังด้วยเพชรอะเม็ดเล็กๆอะจำนวนเจ็ดร้อยสองเม็ดซึ่งรวมได้ สามสิบหกจุดหกเก้า กะรัตเว้ยแล้วราคาของเจ้าแหวนวงนี้เนี่ยนะครับผมมันประเมินค่าไม่ได้เลยนะเว้ยเออเพราะว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยเขาไม่สามารถบอกราคาได้สงสัยมันคงจะเยอะเกินไปอะเนอะเออไม่แปลกแล้วนะฮะที่มันจะแพงขนาดนั้นน่ะเพราะว่าเพชรอะยิ่งเม็ดสีแบบสีสวยๆสีแปลกๆอะมันก็จะยิ่งมีราคาเข้าไปใหญ่เลยนะเว้ยเออมันยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งมีราคาแล้วยิ่งทำเป็นแหวนอีกอะและตัวแหวนก็ทำมาจากทองคำขาวและฝังเพชรเข้าไปอีกไม่อยากจะคิดถึงราคาเลยฮะ <laughs> ก่อนนั่นแหละนะครับผมสำหรับแหวนเพชรที่มีเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่ผมหาเจอมานะฮะส่วนใครที่แบบว่าหาเจอแหวนเพชรที่มันเม็ดใหญ่กว่านี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะเออและดูดีๆนะระวังเจอของปลอมนะเว้ยเพราะผมหาข้อมูลมาเนี่ยของปลอมโคตรเยอะเลย ไปเรื่องสุดท้ายท้ายสุดกันเลยดีฟ้า เรื่องสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะจ๊ะมีบุคคลที่สงสัยคนสุดท้ายของวันนี้นี่นะครับผมเขาได้ถามมาว่าทำไมญี่ปุ่นจะทำสงครามโลกสอง คือแบบว่าทำไมญี่ปุ่นถึงเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมฮะอ่าถ้าหมายถึงอย่างนั้นนะก็เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมสมัยนั้นเนี่ยเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีทางการทหารน่ะแบบล้ำสุดๆเลยนะเว้ยเออแบบติด top เลยอะเรียกได้ว่าศักยภาพทางทหารเขาเนี่ยโหดสัตว์รัสเซียเลยฮะไม่ใช่สิโหดสัตว์ญี่ปุ่นเลยอะเออ เรียกได้ว่าเป็นตัวตั้งตัวตีอ่ะของสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะเว้ยเออญี่ปุ่นเนี่ยถึงขนาดสามารถยึดดินแดนของประเทศจีนได้เลยนะเว้ยญี่ปุ่นอ่ะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้วสหรัฐเนี่ยนะครับผมโดนญี่ปุ่นถล่มนะเป็นว่าเล่นเลยเว้ยแล้วบวกกับพันธมิตรของเขาเนี่ยนะฮะแข็งแกร่งสุดๆเลยนะเว้ยเออแบบอะไรนะเยอรมันน่ะก็คือฮิตเลอร์ช่วงนั้นน่ะหรือที่เขาเรียกว่าฝ่ายอักษะนะส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเขาเรียกฝ่ายสัมพันธมิตรเออฮะซึ่งจากคำถามก็ถามมาว่าทำไมญี่ปุ่นน่ะถึงเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมก็เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยต้องการดินแดนของฝ่ายตรงข้ามไงฮะเออมันก็เลยต้องเกิดการสู้กันเกิดการแย่งชิงกันอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดสงครามขึ้นมาแบบแย่งทรัพยากรโชว์ศักยภาพทางทหารอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งเว้ยเขาเลยเข้าร่วมสงครามโลกเว้ยเออเรียกได้ว่าถ้าญี่ปุ่นเนี่ยไม่โดนนิวเคลียร์นะผมว่ามีสิทธิชนะสูงเลยนะเว้ยฝั่งไอ้อักษะ เออซึ่งสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับผมได้มีผู้เสียชีวิตเป็นแบบจำนวนมากเลยนะเว้ยเนี่ยเดี๋ยวผมก็ขึ้นรูปให้แล้วกันว่าเสียชีวิตเป็นจำนวนเท่าไหร่ซึ่งผมก็ไม่อยากให้มันเกิดแล้วสงครามโลกครั้งที่สามเพราะว่ามันแบบมันโหดร้ายมากๆเลยนะเว้ยเกิดการฆ่าฟันกันแบบไร้ซึ่งเหตุผลนะก็แค่แบบแย่งดินแดนแล้วก็จะโชว์ว่าใครเป็นที่หนึ่งของโลกเท่านั้นนะมันก็ต้องทำไมมันต้องขนาดนั้นด้วยวะไม่เข้าใจวะไม่เข้าใจ เออนะมันต้องเสียชีวิตของคนไปมากขนาดไหนวะเออซึ่งถ้าใครอยากเรียนรู้เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองเพิ่มเติมมานะเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับผมก่อนนั้นเลยนะฮะผมสำหรับทำไมญี่ปุ่นถึงเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองนะจ๊ะก็เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยมันมีเทคโนโลยีทางการทหารนะโหดมากๆเลยนะว่าญี่ปุ่นนะแล้วก็มีพันธมิตรที่โหดมากๆเหมือนกันเว้ยมันเลยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะเพื่อหวังที่จะชิงเป็นหนึ่งอะไรฮะของโลกอะเออโอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะจ๊ะ ถ้าคุณดูจบเนี่ยแสดงว่าคุณเหงาใช่ไหมเพราะว่าเหงาเหมือนกันเลยมาทำคลิปเนี่ยเออก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับผมกับรายการมันเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย